อ่ะนะครับนักศึกษานะชั่วโมงนี้นะครับมันมีนะฮะ ปลั๊กไฟเนี่ยนะ ส่วนมากนะที่มันเสีย แล้วก็ส่วนมากเสีย นะเพราะว่าใช้ผิดประเภท แล้วก็ส่วนมากอีกก็คือ เสียแล้วก็ทิ้งเลยอย่างนี้นะฮะนะ ใครเห็นนะปลั๊กไอ้สวิตช์ไปแล้วแตกใช่ไหมสวิตช์ปลั๊กสวิตช์เสียบไอ้ สวิตช์ปิดเปิดมันเสียนะเขาก็ทิ้งเลยเนี่ยตามถังขยะอะไรเยอะแยะหมดเลย ตอนนี้เรามาซ่อมได้ตรงนี้นะครับมาซ่อมได้ นะวิธีการซ่อมที่วิธีการเช็คนะครับนะ สามารถทำได้อย่างเงี้ยนะเราแปลงได้ นะอันดับแรกก็ดูว่าฟิวส์มีไฟมาหรือเปล่า ฟิวส์น่ะขาดหรือเปล่า นะแล้วก็ใช้มิเตอร์เราวัดเนี่ยนะตั้งย่านโอห์มนะครับนะมิเตอร์เราวัดฟิวส์ขาดไหม ถ้าไม่ขาดเช็คส่วนอื่นถ้าขาดก็ลองเปลี่ยนดูสิอันนี้ไม่ขาดนะครับเช็คก็ขึ้นเนี่ย เช็คก็ขึ้น <coughs> นะ ตอนนี้ เรามาดูสิแต่อย่างเงี้ยนะใครที่ไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องช่างหรือไฟฟ้านิดหน่อยเสียงนี้เขาก็ทิ้งละ อันนี้เราก็เก็บมาอันนี้ก็ปลั๊กนะครับปลั๊กเรามาเสียบเนี่ยเดี๋ยวเสียบดูนะ เสียบได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาแปลงเอา นะครับอาจจะเป็นสวิตช์เสียก็ได้ สวิตช์เสียปุ๊บเราก็ดัดแปลงเอานะครับเสียบปลั๊กเลยนะ นะครับเสียบปุ๊บวัดไฟนะครับ AC เนาะ ตั้ง AC 250 โวลต์ แล้ววัดไฟที่ออกหรือเปล่า เข้ามาตรงนี้เลย ปุ๊บเนี่ยไม่ออกนะครับมันไม่ออกอยู่ละแต่ละฮะ สวิตช์ตัวนี้มันเสียอยู่ แล้วถอดปลั๊กนะเรามาแกะดูสิ นะเราจะมาแกะดู <coughs> แกะดูแล้ววัดสายขาดหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นสวิตช์แหละ นะสวิตช์อย่างนี้เสียนะถ้าเราเปลี่ยนสวิตช์ก็ได้เป็นสวิตช์ส่วนมากจะเป็นสวิตช์ไฟที่มีไฟในตัวเนาะ ส่วนมากจะมีไฟในตัว ปุ๊บโอ้ดินบัดเลยนะสวิตช์มีไฟในตัวจริงด้วยตัวนี้นะครับ วิธีการวัดสวิตช์นะครับนะวัดสวิตช์เนี่ยครูทำ YouTube ไปแล้วนะ ต่อแบบไหนนะครับวัดสวิตช์นะครับไอ้ขาไหนคือขา สวิตช์ไอ้ขาไหนคือขาที่เป็นสัญญาณจัมป์นะก็จะมี3ขา นะครับอันนี้ก็ได้แกะมาแล้วนะครับก็ดูภายนอกแล้วเนี่ยนะก็โอเคนะครับนะก็คือ จุดต่อจุดอะไรก็ยังนั่นอยู่นะครับนะแต่สวิตช์เนี่ยมันแล้วครับ ดูนะครับค่อยๆซูมนะสวิตช์เนี่ยมันเสียอยู่ สวิตช์แบบนี้เป็นสวิตช์แบบมีไฟนะครับนะมีไฟนะเดี๋ยวก็จะ แล้วก็เคยทำ YouTube ไปแล้วนะครับเกี่ยวกับพวกวิธีการวัดสวิตช์ต่างๆนะครับไปดูใน YouTube เก่าก็แล้วกัน อันนี้เรามาเอาก็มาเช็คสายไฟก่อนนะเวลาดับแรกก็คือเราก็เช็คแล้วสายไฟมันขาดหรือเปล่านะ แล้วก็ตั้งมิเตอร์นะครับโอมิเตอร์นะครับ โอมิเตอร์นี่นะ10 โอห์มก็ได้ ถอยไปหน่อยกล้องอ่ะ แล้วก็มาเช็คตัวนะฮะเช็คแต่ละอันเนี่ย มาเปล่าสายขาดไหม ไม่ขาดใช่ไหมชนิดมาไม่ขาด ให้ถ่ายเห็นนี่นะ
ครับเห็นมิเตอร์อยู่ครับ
เนี่ยนะครับไม่ขาดใช่ไหมอีกข้างนึงขาดไหม นี่ไม่ขาดสายคือละตัดปัญหาไปละสายไม่ขาด เช็คแล้วนะครับสลับซ้ายสลับขวาเนี่ย มานะฮะก่อนฟิวหลังฟิวตุ๊บนะ เหลืออะไรครับแค่นี้ชุดเดียวนะครับนะสวิตช์ นะสวิตช์มีไฟในตัวนี้จะมีอยู่3ขา วิธีการใช้งานหรือการต่อสวิตช์มีไฟนะครูสอนไปแล้วนะไปดูใน YouTube เก่าๆก็แล้วกัน นะเวลาการเลือกใช้สวิตช์อันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเพิ่มเติมให้อีกนะในกรณีที่อะไรครับสวิตช์พวกนี้จะสวิตช์3ขา เราจะต่อวิธีเราจะต่อละต่อแบบไหน ต่อแบบไหนทำแบบไหนนะครับนี่ก็คือสวิตช์มีไฟอันดับแรกนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าสวิตช์เนี่ยสวิตช์มีไฟเนี่ยมันคือเวลาเปิดสวิตช์ปุ๊บ มันก็จะมีไฟแสดงผลที่ตัวสวิตช์นี่นะ เราต้องรู้ก่อนว่าสวิตช์ตัวนี้เนี่ยบางทีสวิตช์ตัวนี้เนี่ยนะครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยนะหน้าตารูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลย บางทีแยกแยะไม่ได้หรอก เหมือนกันเลยเนี่ย บางทีอันนี้มี0มี1ก็ปิดเปิดนั่นแหละ เรารู้ไงว่าสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเป็นสวิตช์นะ ทนแรงดันไฟเท่าไหร่ นะอันดับแรกคือสำคัญที่สุดนะครับต้องทนแรงดันไฟเท่าไหร่มี2แบบนะครับสวิตช์ที่ทนไฟสวิตช์แบบนี้มีไฟเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ย นะนี่ก็คือไว้สอนเด็กนะครับใช้สวิตช์นี้นะครับนะก็จะมีหลากหลายเห็นไหม เนี่ย เวลาสอนเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนี่ยสามขาเหมือนกันเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้ก็สามขานะ ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย อันนี้แบบมีไฟในตัวทั้งหมดเลยนี่นะครับ ตอนนี้มันมี3ขานะเดี๋ยวจะสอนวิธีการต่อหรือการใช้งาน นะอันดับแรกเราต้องว่าสวิตช์เนี่ยนะ ทนแรงดันไฟกี่โวลต์ นักศึกษาดูเลยตรงนี้นะครับนะดูตรงนี้นะครับนะเอาที่เห็นชัดๆหน่อยอย่างตัวนี้ตัวนี้นะครับ กล้องส่องมานะฮะ12 โวลต์ ไอ้นี่มา220 โวลต์ใช่ไหมเราไปใส่ไปครับนะใครไม่รู้ก็ไปใส่ปุ๊บพังเลยนะไม่ได้นะ12 โวลต์ ไอ้ตัวนี้ล่ะ ไอ้นี้ก็แล้ว12กล้องเห็นไหม12 โวลต์ใช่ไหม ตัวนี้เหมือนกันเลยไง ตัวนี้เท่าไหร่ครับ โอ้ก็มันไม่ค่อยเห็นชัดกล้องค่อยๆส่อง นะ210 โวลต์ป่ะ
225
125 125ถึง200กว่าใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับเห็นไหม ตัวนี้อ่ะ12ป่ะ
ครับ12
12นี่ เห็นไหม อย่าใกล้มากสิถอยๆหน่อย เห็นไหม ไม่เห็น
ไม่เห็นจริงครับ
เด้งๆดิ อ้าว ซูมช้าๆไม่ต้องซูมให้มันล็อกโฟกัสอยู่ก่อน
ครับ
เห็นยัง กี่โวลต์
อื 200 250กับ125
นี่นะครับนี่คือละแรงดันแตกต่างกันไป อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับลำดับแรกเราก็ต้องดูก่อนว่านะครับเป็นสวิตช์ประเภทไหน ตอนนี้มันมี3ขาทุกอันมี3ขาหมดนะครับ3ขาหมด3ขาปุ๊บ แล้วคุณจะวัดรูปร่างสวิตช์กันละกันนะฮะในนี้มันใช้220โวลต์ใช่ไหม นี่เป็นสวิตช์นี่ปั๊บนี่นะ ตัวอย่างตัวหนึ่งแบบนี้นะครับนะเป็นแบบนี้ นะอันนี้เป็นแล้ว ปิดเปิดนี้นะปิดเปิดอย่างนี้นะครับแล้วจะมีขาอยู่นะครับนะจะมีขาอยู่ จะมีขาอยู่ นะครับขาอยู่3ขาใช่ไหม3ขาแล้วดูสายนะครับสังเกตนะถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับมันจะมีตำหนิอยู่นะครับไอ้ขาไหนเป็นขาร่วมไอ้ขาไหนเป็นขาสวิตช์สังเกตได้ยังไงนะดูใครกล้องดูนะครับ ต่างกันไหมครับนี่เป็นทองแดงใช่ไหมนี่เป็นละเป็นสีเงินเงินใช่ไหม นี่คือตำหนินะไอ้ตัวนี้คือละเขาเรียกว่าจุดร่วม จุดร่วมนะครับจุดร่วม จุดร่วมนะถูกต้องไหมนะ เห็นไหมต่างกันไหม ทองแดงเป็นเงินป่ะเนาะ ต่างกันนะครับแล้วแต่นะครับเนี่ยทองแดงเงิน นี่ทองแดงเงิน สังเกตนะครับทองแดงเงิน อันนี้ ทองแดงเงิน อันนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ อันนี้ ทองแดงเงิน เห็นไหม นี่นะฮะ นี่ก็แล้ว ทองแดงเงิน เห็นป่ะ มันต่างกันยังไงคือจุดร่วมนะครับจุดร่วมคือแล้วสำหรับแล้วไอ้ตัวนี้น่ะ จะสายไฟนะครับกล้องตามมานะ สายไฟนะ จะเข้ามาสองเส้น สองเส้นก็คือดูได้ไง ตัวนี้เนี่ยจุดร่วมเห็นไหมเนี่ย อันหนึ่งสายอันหนึ่งเข้ามาที่นี่ เห็นไหม สาย AC เข้ามาที่นี่จุดร่วมอันหนึ่งและอันละออกไปที่ปลั๊กอีกตัวหนึ่ง จุดร่วมเห็นไหมเนี่ย ไอ้ส่วนตัวนี้ก็คือละเป็นสวิตช์นะเป็นสวิตช์ก็คือ ดูวงจรภายในกล้องส่องมานะเวลาต่อวงจรภายในนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับต่อแบบอนุกรมใช้อาจจะเป็นหลอดไฟก็ได้หรือจะเป็นหลอด LED ก็ได้ และตัวนี้จะมีละตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่ง ตัวต้านทานนะครับนะค่าประมาณหลัก 100K แหละ นี่เป็นหลอดไฟหรือหลอด LED ก็แล้วกันนะนี่คือจุดร่วมและตัวนี้ก็คืออะไรครับ ไอ้ส่วนนี้ก็คือไปละ เป็นสวิตช์ นี่ไง นะเป็นสวิตช์ นะเวลากดปุ๊บนะกดปุ๊บ กูเขียนผิดมั้งเนี่ยกดปุ๊บตัวนี้ก็จะทำงาน นะอ่ะเอาใหม่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนใหม่ เอาใหม่เนาะ เขียนมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะอย่างนี้นะครับนี่ปุ๊บ นะ เขียนอย่างนี้ดีกว่า หลอดไฟ นี่ไปละ ตัวต้านทาน และตัวนี้ขาที่1ขาที่2นะ อันนี้ละขาที่1คือจุดร่วมนะ จุดร่วม นะเป็นสีอะไรครับสี เป็นทองแดงทองแดงเนาะนะทองแดงใช้สายไฟสองเส้น นะสาย2เส้นเข้ามาไอ้ตัวนี้นะครับคือแล้วเป็น ส่วนที่เป็นสวิตช์ นะส่วนที่เป็นสวิตช์ นี่นะครับนี่สวิตช์ตรงนี้ นะนี่คือละ เวลาทำงานปุ๊บนะเวลาละ เรากดสวิตช์ปุ๊บตัวนี้จะทำงาน นะนี่คือส่วนที่เป็นสวิตช์เนี่ยส่วนนี้คือส่วนสวิตช์ปิดเปิดอ่ะตอนนี้เรามาไล่วงจรดูซินะเดี๋ยวจะวัดทีหลังนะครับตัวนี้ไฟ210โวลต์เข้ามากล้องเห็นไหม
ครับ
เอาไฟ210โวลต์เข้ามาละป๊าบ นี่ไฟใช่ไหม ฟืบนะ210โวลต์ใช่ไหมอีกส่วนหนึ่ง นะ มาเข้าตรงนี้ นะครับ210โวลต์ใช่ไหม AC อีกส่วนหนึ่งเนี่ยขาตรงนี้เนี่ยขาตรงกลางเนี่ยก็จะไปเข้าแล้วครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า นะวงจร และอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะอีกเส้นหนึ่ง นะจากเส้นนี้นะครับนะเส้นนี้เนี่ย นะเข้ามาปุ๊บ นี่ไง210โวลต์เข้ามาเนี่ย อะไรวงจรดูซิ นะตอนนี้เรายังไม่กดสวิตช์ใช่ไหมเรายังไม่กดสวิตช์ตัวนี้ ยังไม่ได้กดสวิตช์ใช่ไหมครับยังไม่เปิดเนี่ยไฟเข้ามาเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงสีแดงดีกว่ามั้ง ไฟเข้ามา ไฟเข้ามาฟืบนะ
ไม่ติดครับ
ตรงนี้ไม่ติดใช่ไหมครับยังไม่ติดเพราะว่า
ครับปากกาไม่ติด
ปากกาไม่ติดโอ้โหเอา
ครับ
ไฟเข้ามาปุ๊บนะจุดนี้จุดหนึ่งใช่ไหมครับนะยังไม่ทำงานเพราะอะไรยังไม่เปิดสวิตช์ใช่ไหมหลอดไฟยังไม่สว่างไง ไปไม่ได้หลอดไฟยังไม่ว่างนะครับไม่สว่าง นะไล่กันสิ ไฟมาตรงนี้มารอตรงนี้เส้นแล้วนะรอตรงนี้เส้นแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแล้วตัวนี้ทำงานยัง ปุ๊บไอ้ตัวนี้ทำงานเนี่ยยังไม่ทำงานเพราะยังไม่กดสวิตช์ใช่ป่ะ นะถ้าเรากดสวิตช์ปั๊บเนี่ยกดสวิตช์ออกไปปึ้งเนี่ย กดสวิตช์ไปปุ๊บหลอดไฟก็ละตรงนี้สว่างเลย ครบวงจรใช่ป่ะ ครบวงจรไงก็คืออะไรครบวงจรนี่ไงหลอดไฟสว่างแล้วละแรงดันไฟก็จะมาตรงนี้อีกชุดหนึ่งนี่ไงครบวงจร นะครับเราปลดสวิตช์แล้ว off ปั๊บนะก็คือละหลอดไฟก็ดับวงจรก็ไปทำงานเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับนะเราก็มาดูเนี่ยก็ต่อแบบนี้นะครับสองเส้นเนี่ยนะครับกล้องมาใกล้ๆนะครับต่อนี่นะ ก็คือเข้านี่สองเส้นไปวงจรเส้นหนึ่งละเข้ามาสวิตช์ตัวหนึ่ง เหมือนอย่างตัวนี้นี่ไง เห็นไหม เข้าตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งก็เปิดสวิตช์ก็จะทำงาน ถ้าต่อจำตรงนี้ไฟมาแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวจะจำให้ดู เวลาสังเกตเราก็วัดเนี่ยเวลาเราวัดสวิตช์แล้วก็วัดแค่ส่วนนี้สองขานี่ไงเดี๋ยวก็จะมิเตอร์วัดนะครับมิเตอร์วัดนะ ดูนะปุ๊บ ตับเห็นมิเตอร์ด้วยนะ ตรงนี้นะครับนะคุณจะกดเปิดนะ ปุ๊บนี่เห็นไหม หลอดไฟก็สว่าง เราปิดก็คือละ ไฟก็ละดับเห็นไหม เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ขึ้นไหมครับไม่ขึ้นหรอกนะครับไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นหรอกนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันวัดแค่นี้พอนะครับนะถ้าวัดแค่นี้พอนักศึกษา ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะ อันนี้ใช้งานมาแล้วไม่รู้ดีหรือเสียเนี่ยนะเพราะว่าเหมือนขาเนี่ยมัน นั่นอยู่ เมื่อกี้มาแล้วตัวที่ใหม่ๆดีกว่าเช็คใหม่ นะนี่ก็ละ ปิดเปิดนี่เห็นไหม ปิดเปิดเนี่ย ตัวนี้ นะปิดเปิด นะได้ LED อยู่ ดูนะตัวนี้ เนี่ย หยุดก่อน นี่นะครับอันนี้คุณต่อไว้สำหรับไว้สอนเด็กนะครับตอนนี้นะ ซูมเข้ามากล้องซูมมาใกล้ๆนะไฟ AC เข้ามาเนี่ยสองเส้นเลยเนี่ยแต่นี้ยังไม่ต่อใช้งานนะ คือต่อใช้งานก็คือละไปต่ออีกอันหนึ่ง ต่อเข้าวงจรนะครับต่อเข้าวงจรตรงนี้ ตัวนี้คือต่อแล้วไฟ210โวลต์เข้ามาที่นี่เลยแล้วเราปิดเปิดสวิตช์เนี่ยนะมันก็จะมีไฟแสดงผลออกมา แสดงผลออกมานะฮะไฟแสดงผลออกมาตอนนี้เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก ปึ๊บนะเอากล้องตามมากล้องตามมา กล้องตามมานะครับเสียบปลั๊กนี่ปั๊บนะ ปึ๊บนะ เสียบแล้วนะครับตอนนี้นะครับกูยังไม่ได้กดนะเนี่ย เห็นไหม กล้องเห็นป่ะ
นิ้วจานบัง
นิ้วครูบังเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยนะฮะเนี่ย ตอนนี้แล้วครับนิ้วบังกดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ไฟติดใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือแล้ว ไฟเวลาเอามิเตอร์วัดเนี่ย200 โวลต์มาแล้วตรงนี้คู่นี้ เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นยัง มาใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยนะครับตอนนี้ไฟ200 โวลต์มาแล้วเนี่ย วัด210 โวลต์ เห็นไหม มิเตอร์เห็นป่ะ
เห็นครับ
แล้วปิดเนี่ยปั๊บนะปิดเนี่ย วัดครอบนี่มาไหมครับไม่มาหรอก เนี่ยนะฮะต่อเหมือนกันนะครับ ต่อเหมือนกันตอนนี้นะ ต้องดูก่อนนะมันเป็นละกี่โวลต์นะ ตอนนี้เดี๋ยวครูจะนะครับตัวเนี้ยนะตัวที่มันเสียอยู่นะเปลี่ยนก็ใช้ได้แล้วนะก็บัตรกีตามนี้เลย ต้องนะครับอันดับแรกคือต้องให้รู้ว่านะครับไอ้ขาไหนเป็นขานะขาร่วมก่อนนะ สลับไม่ได้นะขาร่วมอย่างเงี้ยขาร่วมขานี้ใช่ไหมเราต้องต่อให้ถูกอย่างเงี้ยขาร่วมใช่ไหมสองเส้น นะบางคนไม่ลบปั๊บสลับนี่นะฮะโอ้โหไม่ได้เลยนะ ช็อตปักเลยนะไม่ได้นะครับนะ ต้องรู้ขาร่วมก่อนนะไม่งั้นไม่ทำงานนะ ตอนนี้นะครับเมื่อกี้วัดไฟไม่มีมาใช่ไหมเดี๋ยวจะเสียบปลั๊กวัดไฟนะครับเอาเสียบปลั๊กนะ ตอนนี้เสียบปลั๊กปั๊บ วัดไฟนะครับตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะ 210 โวลต์นะตัวนี้นะครับคู่นี้มาไหม คู่นี้คู่นี้คู่นี้ต้องมานะ วัดเลยนะครับ210 โวลต์นะครับตั้ง210 โวลต์เนี่ย มาเห็นไหม แต่ตัวนี้ไม่ออกเพราะละสวิตช์แล้วฮะใช้งานไม่ได้ใช่ไหม ใช้งานไม่ได้อันนี้เดี๋ยวกูจะใช้สายคีบนะครับเดี๋ยวกูถอดปลั๊กก่อนนะ ถอดปลั๊กก่อนนะครับกูจะใช้ปลายคีบนะครับปากคีบนะครับต่อจ้ำตรงเลย บางทีบางคนไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์ซื้ออ่ะนะไม่เป็นไรนะครับให้จับตรงเลยจำตรงก็คืออะไรฮะจำตรงไหนก็คือจำตรงนี้ไง จำตรงนี้ไง ก็คือจำตรงนี้เลยนะฮะ คือไม่ต้องใช้สวิตช์กันแล้วไม่ต้องใช้หรอกเนี่ยจำตรงเลย คือละต่อคอมตรงนี้เลยนะไม่ต้องผ่านสวิตช์ นะ ตัวนี้ก็คือจำเนี่ยปั๊บนะจำให้ถูกนะ ไม่ถูกก็โอดระเบิดเลยล่ะนะครับเนี่ยจำไม่ถูกเนี่ยปึ๊บนะตรงนี้วัดไฟตรงนี้ต้องมาแล้ว นะวัดไฟตรงนี้ต้องมาละนะแต่ตัวนี้นะครับแล้วก็ต้องแล้วฮะนะไม่ใช้ก็ต้องถอดออกไป นะหรือปิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ เสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยววัดไฟตรงนี้จะต้องมาละ นะจำตรง นะปึ๊บนะเดี๋ยวคุณวัดไฟตรงนี้นะฮะนะนักศึกษาอย่าพยายามนะฮะระวังนะครับไฟ210 โวลต์เนาะ นะวัดไฟปุ๊บเนี่ย มาอะไรเห็นไหม นะ
มิเตอร์ขึ้นอยู่
กูถอดออกนะครับถอดออกอ่ะถอดปลั๊กก่อนนะฮะถอดตรงนี้ออกเนี่ยไม่มาแล้ว จำตรงไง ถอดสายปลั๊ก สายปลั๊กกันนะปั๊บ วัดตรงนี้เนี่ยไม่มาแล้ว เห็นไหม ก็สรุปแล้วตัวนี้นะครับสวิตช์เสีย สวิตช์เสีย ถอดออกมาเปลี่ยนก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับต้องดูก่อนว่ามันเป็น สวิตช์นี่มันทนไฟกี่โวลต์นะไม่ใช่เอา12 โวลต์มาใส่ก็ไม่ได้ นะใส่ตัวนี้เนี่ย นะใส่ตัวนี้ ตอนนี้นักศึกษานะครับเดี๋ยวครูได้เสียบปลั๊กหัวแรงไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะ ทำให้2แบบกันละกันนะครับนะ ก็คือละเดี๋ยวครูจะใส่สวิตช์ด้วยนะครับใส่สวิตช์ไปก่อน นะใส่สวิตช์อ่ะ สวิตช์มันเสียใช่ไหมครับเปลี่ยนสวิตช์ต้องหาให้มันนะฮะไอ้รูมันเท่ากันนะต้องดูอันดับหารูเท่ากันแล้วอันดับแรกคือต้องแล้ว ทนแรงดันเท่าไหร่ก่อนนะทนแรงดันเท่าไหร่ก่อนนะครับไม่ต้องซูมละพอละ ทนแรงดันเท่าไหร่ก่อนอันนี้210โวลต์ใช่ไหม นะแล้วข้อต่อมาก็คือละ ขาลุ่มอยู่ตรงไหนขาลุ่มคือขานี้ใช่ไหมอันนี้จะต้องใช้ ต้องบัดกรีสายไฟ2เส้น นะอย่างนี้อย่างละเส้น เดี๋ยวบัดกรีนะครับเดี๋ยวก็จะถอดบัดกรีออก ถอดตัวนี้ออกมาเราจะใส่ตัวนี้ แล้วก็ละถอดดูสิ บัดกรี อันนี้ก็คือคู่ตัวเข้ามาเลยนะครับ ใส่2เส้นนะจำให้ได้นะ ใส่2เส้นนะครับนี่ปุ๊บนะ ใส่2เส้น แล้วก็มาใส่ตัวนี้ นี่นะครับใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้คู่หนึ่งนะครับ บัดกรีให้เห็นเลย ของมันใช้งานมาแล้วเนี่ยมันขามันไม่ค่อยเท่าไหร่ คือธรรมดาทองเหลืองมันจะต้องแบบอะไรฮะไอ้ นี่วันนี้แล้วอย่าบัดกรีนานนะบัดกรีนานแล้วอะไรมันนั่นเลยนะบัดกรีนานเนี่ยขาหลุดเลย2เส้นเลยนะครับนี่ อาจจะคุกขาหน่อยนะครับพอดีไอ้นะฮะ มันในนั่นด้วย เด็กถ่ายมันก็ถ่ายใหม่ด้วย2เส้นนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามมากไม่เป็นไรนะครับเราทดลองเนาะ นี่2เส้นเนาะ เห็นไหม อะไรนะฮะอย่างละเส้นใช่ไหมเนี่ยนะ ใส่เลย จำไว้นะตรงนี้ตรงกลางเนาะ เดี๋ยวถอดนี้ออกก่อนดีกว่า ถอดล็อกก่อนดีกว่านะครับถอดล็อกตรงนี้นะครับการถอดล็อกนี่มันจะเป็นอะไรฮะ ในตัวนี้ดูตรงนั้นนะฮะ ดันออกมาเลย เนี่ย ตรงนี้นะครับ เขี้ยวอ่ะเป็นล็อกอ่ะ ดันออกมาเลยนะครับตอนนี้ นี่นะดันออกมาเลย แล้วใส่โอ้เดี๋ยว จับไว้กันละกันนะฮะ เดี๋ยวให้ถ่าย ทำให้ดีๆก็แล้วกันเนาะไหนๆก็ทำแล้วอ่ะถ่ายวิดีโอแล้วอ่ะ นะครับจะมีล็อกนี่ไง ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ใส่ อันนี้อยู่บนใช่ไหมเนี่ย อยู่บนนี่ใช่ไหมฮะ โอ เคอยู่บนนะฮะตัวนี้นะ ลงล็อกเข้าไปเลยปั๊บเนี่ย ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นว่ากล้องอ่ะ เรากดลงไปเลยปั๊บ เนี่ย ลงล็อกมาละ ก็คือจุดนี้จุดร่วมใช่ไหมครับ จุดร่วมนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมฮะเนี่ยจุดร่วมนี่ไง ขีดไปแต่เดี๋ยวครูจะต่อตรงนะครับอันนี้จะต่อทำอีกแบบนึง นี่ก็คือมาเข้าตัวนี้ เข้าตรงนี้ ถึงไปหน่อยไหมดีเนาะ ปิดนะฮะ ได้แล้ว อย่างนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหมครับ อย่างนี้ ปั๊บ กินนานไม่ได้นะฮะ อย่างนี้ นะฮะ ก็อย่างนี้นะครับนะ ตัวนี้ไงสองเส้นนะครับสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะมิเตอร์มาวัดดูสินะ เตอร์มาวัดนะครับ ปิดเปิด เห็นไหมกล้อง
เป็นมิเตอร์กับปลั๊กเลยครับ
เห็นป่ะ
ครับ
ปิดเปิดปุ๊บเนี่ยฮะ ไฟก็แสดงผลเลย ตัวนี้ ได้แล้วนะนี่นะ ตำแหน่งเหมือนตำแหน่งเดิมมันเลย เสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กปุ๊บ เสียบปลั๊กปุ๊บนะเราเปิดดูสิ นะ ใช่ครับวัดไฟตรงนี้ก็มาแล้วเนี่ยไฟนี้มาแล้วนะครับ210 โวลต์ นะเวลาเปลี่ยนมิเตอร์นะครับระวังนะครับบางทีไปตั้งไม่ได้เปลี่ยนด้านเนี่ย นะ ปิดสวิตช์ก็แล้วไม่มาแล้ว ไม่มาเห็นไหม แต่นี้นะครับสภาพก่อนนะครับเดี๋ยวก็ต่อตรง นะต่อตรงเลยนะครับต่อตรง เข้ามาใกล้ๆศูนย์ใกล้ตอนนี้นะครับนะคุณต่อตรงแล้วนะตอนนี้หรือถ้าเราจะต่อตรงนี้ก็ได้นะครับนะแต่คือละนะเพื่อความปลอดภัยนะครับนะเดี๋ยวเด็กอะไรก็เอาไป แหย่เอามือไปแหย่เลยมันอันตราย นะเดี๋ยวคุณจะใช้ตัวเก่าเนี่ยแหละเดี๋ยวก็จะปิดไว้ให้ก็แล้วกันปิดตัวนี้ไว้ พอเทปอะไรปิดไว้แต่เราถอดออกละต่อตรงก็คือต่อแล้วไม่ผ่านสวิตช์นะครับก็คือน่ะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ปลั๊กสามตานะเนี่ยอย่างนี้เขียนให้เนาะ อันนี้คือต่อถึงกันเนาะ นะอันนี้สายไฟเข้ามานะ210 โวลต์ใช่ป่ะ อีกเส้นหนึ่งน่ะต่อนี่เลยนะครับนะต่อเข้าไปเลย ตัวอีกตัวนะฮะผ่านอะไรครับสายเส้นนะผ่านฟิว นะผ่านฟิวสัญลักษณ์ฟิวนะครับนี่ฟิวเห็นไหมเนี่ยผ่านตัวหนึ่ง ต่อเข้ามางี้เลยนี่คือเราผ่านฟิวตัวหนึ่งเราไม่ได้ผ่านสวิตช์นะเสียบปลั๊กก็ไฟก็มาแล้วนะตรงนี้เสียบปลั๊กไฟก็มาแล้ว นะเสียบปลั๊กไฟก็มาแล้วนี่คือต่อแบบนี้นะครับ ไม่ต้องผ่านสวิตช์นะครับบางคนก็ละ หาซื้อไม่ได้หรือละ เฉพาะกิจอย่างเงี้ยเราต่อแบบนี้ก็ได้ นะเดี๋ยววัดไฟดูนะครับนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กปั๊บนะนี่ไม่มีไฟนะเราวัดไฟดู เดี๋ยวก็เสียบปลั๊กกันละกันเดี๋ยวกูจิ้มนี้ไปเลยเนาะ เห็นไหมมิเตอร์ เห็นป่ะ
ครับ
เห็นตัวเข็มขึ้นด้วยนะ นี่นะครับผ่านฟิว ไอ้ผ่านฟิวตัวเดียวนะครับตอนนี้เสียบเนี่ยก็ใช้ได้ละ นะ
ขึ้น
ปุ๊บนะถอดออกปะ นะ นี้นะเดี๋ยวก็ละนี่ บางคนก็ละ ไม่มีบัตรจีก็ต่อตรงอย่างที่เขาบอกกันนะครับนะตอนนี้ เดี๋ยวก็ใส่ไว้ในเวลาฝุ่นมันเข้าอะไรเงี้ยนะใส่ไว้เลยดีกว่า ใส่ไว้ให้นะครับตอนนี้เดี๋ยวหาอะไรปิดให้เทปปิด แล้วก็เนี่ย นี้เราก็ไปใช้งานแล้ว ขันแล้วตัวนี้นะครับ อันหนึ่ง ตัวนี้นะครับนะสำคัญที่สุดนะสำคัญนะคือเวลาเนี้ย เวลาเนี่ยเราประกบไปใช่ไหมเนี่ยปุ๊บนะคือเราตัดต่อสายเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงเรามีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บนะฮะ คือสายเนี่ยเวลามันตึงดึงใช่ไหมครับมันดึงเนี่ยนะก็คือแล้วจะทำให้สายหลุดหรือสายขาดได้เดี๋ยวก็จะใช้ cable tie เนี่ยรัดตรงนี้ไว้ ถ่ายตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะใช้ cable tie รัดไว้ cable tie รัดคือแล้ว การที่เราละเราดึงนะ เราดึงกระชากอะไรเงี้ยนะแล้วก็มารัดตรงนี้ไว้นะ รัดตรงนี้ไว้นะคือละ รัดให้แน่นเลย ปึ๊บรัดให้แน่นเลยนะ ก็เหมือนละการกระชากไงเนี่ยฮะตอนนี้นะครับแล้วก็ตัดไป ตัดให้มันยาวหน่อยเผื่อไว้นะครับ กันไว้แล้วฮะตอนที่เราดึงเนี่ย นะทำไมมาปุ๊บขาดเลยเนาะ เนี่ยเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ต้องนั่นไว้ นะเดี๋ยวเราก็ละฮะ นะเนี่ยใช้ได้แล้วนะแล้วก็ประกบ เดี๋ยวก็ให้เด็กนะครับ เธอเอาน็อตขันน็อตหยุดถ่ายก่อน นะครับตัวนี้นะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวนี้ผมก็ใช้พัดเทปเนี่ย ปิดไว้นะปิดไว้ นี่ก็เดี๋ยวก็ไปใช้งานได้ละ นักศึกษานะครับนะเวลา ปฏิบัติงานต้องปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังเพราะว่านะครับมันเป็นไฟ210โวลต์แล้วส่วนมากนะมันเสียเนี่ยทิ้งจริงๆนะเขาทิ้งกันเยอะเลยบางทีสายเนี่ย2 เมตรเลยบางทีอะสายไฟนะ2 เมตรเลย เสียก็ทิ้งนะเก็บมาซ่อมได้อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะนักศึกษาคงได้ความรู้ไม่มากกันน้อยเกี่ยวกับการนะฮะ ซ่อมปลั๊กไฟนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับครับ